แล้วก็ทำไปพร้อมๆกันนะ อันนี้ก็เข้าสคริปต์ 2.0 นะ เลือกก็คือเลือกเป็นแบบวงกลม ขึ้นไหมขึ้นไหม อันนี้พอได้วงกลมใช่ไหมสองวง เราก็ใช้ แท็บคลิกไปที่แท็บเครื่องมือตัว นี่ใช่ไหมตอนแรกมันจะเป็น สร้างวงกลมขึ้นมาสองวงใช่ไหมคะ แล้วทีนี้พอได้สองวงแล้วเราก็คลิกลูกศรตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ก๊อปทั้งรูป ก๊อปหรือยัง แล้วทีนี้ก็ลากเข้ามาในวงกลม ปึ๊บ ได้อีกไหม สี่เหลี่ยมก็ได้เหมือนกัน ก็ลากสี่เหลี่ยมเข้าไปในสี่เหลี่ยม แล้วแต่เราคนละสีก็ได้ ไหนใครไม่ทัน ใครไม่ได้ตรงไหน ทันไหม เอาใหม่นะ เอาใหม่ เอาใหม่นะเมื่อกี้ ตอนแรกมันเป็นแบบนี้ใช่ไหม เป็นรูปที่เราสร้างขึ้นมา แล้วเราก็ กดคลิกเครื่องหมาย select to แล้วก็กด crop คลิกขวา ที่รูปภาพใช่ไหมคะ แล้วก็กด convert to symbol มันจะขึ้นกล่องแบบนี้ไหมใครขึ้นกล่องแบบนี้แล้ว หรือใครยังไม่ขึ้น ขึ้นยัง โอเคนะ ทีนี้มันจะให้ตั้งชื่อใช่ไหมคะ ก็กดตั้งว่า bottom B U T T O N อ่ะนะ ตั้งยัง B U T T O N bottom เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ทายมันจะให้เราเลือกทาย ก็กดเลือก bottom กดยัง แล้วก็โอเค ทีนี้มันก็จะเป็น bottom ให้เรา แล้วทีนี้เราก็จะมาเปลี่ยนสีรูป โดยการ ดับเบิลคลิกเข้าไปที่รูปภาพค่ะ แล้วทีนี้ข้างบนมันจะขึ้นเป็น up over down เห็นไหม ใครขึ้นยัง ขึ้นแบบนี้ยังคะ ขึ้นตามคุณครูหรือยัง ใครยังไม่ขึ้น ใครไม่ทันนะคะ ไหนใครไม่ทันพี่ทำให้ดูใหม่ เอ้ยพี่ทำให้ดูใหม่ แป๊บนึงนะ คนไหนอันนั้นก็ตกแต่ง bottom ตัวเองไปก่อน อัพเห็นไหมลูกแรกมันจะเป็นสีแดงใช่ไหมคะ ทีนี้เรากดตรง over คลิกขวา เห็นไหมมันจะมีคำว่า insert keyframe กดเข้าไป
กดไม่ได้
ใครกดไม่ได้กด F6 ก็ได้นะ ใครกดไม่ได้กด F6 บนคีย์บอร์ด
เคยทำอยู่ค่ะ
ต่อไปเราจะเรียนเรื่อง motion tween นะคะ save งานเก่าของ save งาน button ไว้ก่อน save งานกลุ่มไว้ก่อน save กันทุกคนหรือยัง แล้วก็ X ออกเปิดไฟล์ใหม่ขึ้นมา new งานขึ้นมาใหม่ ใช่ save อย่างอ่ะเมื่อกี้ save ใหม่อีกครั้งหนึ่ง save แล้วก็ X ออกเลยแล้วก็ new งานขึ้นมาต่อไปเราจะมาเรียนเรื่อง motion tween เป็นการสร้างวงกลมขึ้นมาครับหนึ่งวงทุกคนสร้างวงกลมขึ้นมา
สี่เหลี่ยมไม่ได้เหรอคะ
ได้วงกลมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมได้หมด
อาจารย์ทำยังไงต่อ
สร้างวงกลมกันเสร็จทุกคนหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะ
ใครเสร็จแล้วยกมือขึ้น โอ้นี่ไม่ยกคืออะไร อาจารย์
ยังไม่ทำเลยครับ
ไหนใครยังไม่เสร็จ สร้างวงกลมสีไหนก็ได้ค่ะสร้างฉากขึ้นมาแล้วใช่ไหมแล้วเรามีฉากแล้วเราอยากให้วัตถุมันเคลื่อนที่บนฉากใช่ไหม แล้วก็ ดูในเราเห็นตรงนี้ไหม layer หนึ่ง ปึ๊บ layer หนึ่งให้เรากดตรงนี้กดล็อก layer หนึ่งไว้ทุกคนเห็นไหม ล็อกเลย layer หนึ่งนี่คือจะเป็นแค่ฉากแล้วนะคะ กดล็อกไว้
เรียกนะคะที่วันนี้ได้มาให้ความรู้พวกเรามากมายในห้องเรียน ได้ทั้งความรู้ในตำราและนอกตำราค่ะในวันนี้
เคยใช้พวกโปรแกรมตกแต่งรูปไหม เคยใช้รู้จัก Photoshop ไหม มันทำอะไรได้บ้าง ตัดต่อภาพตัดต่อภาพมีประโยชน์ยังไงเอ่ยตัดต่อภาพ เพื่อตัดต่อภาพรวมกันและสร้างภาพใหม่ใช่ไหมครับ อ๋อ วันนี้พี่จะมา สอนคุณครูจะมาสอน Photoshop พื้นฐาน ภาพ อันนี้เป็นภาพขาวดำวันนี้เราจะมาเรียนรู้การทำภาพขาวดำให้เป็นภาพสีอย่างง่ายๆไม่ advance ขนาดนี้อันนี้คือแบบยากนี่เอามาเป็นตัวอย่างรู้ไหมทำกันยังไงรู้หรือเปล่า นี่แหละวันนี้จะมาสอนง่ายนิดเดียว ลองดูลองภาพ
ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนเรื่อง
เดี๋ยวครูให้ดูสัก5 นาทีนะ
การทำภาพขาวดำให้เป็นภาพสีนะครับ คือเทคนิคเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องของ เราปรับ color balance ดีกว่า หรือ กดคีย์ลัด
Color balance
Ctrl B นะครับก็คือ
พอคิดภาพออกไหมว่าปรับยังไงพอเห็นภาพไหม เดี๋ยว คุณครูจะสอนอีกที คราวนี้คุณครูจะให้ดูอีกทีวิดีโอหนึ่ง จะเป็นการ ใส่ ฟิลเตอร์การใส่ฟิลเตอร์ก็คือการเอา มันจะมีการเอา คล้ายๆหมอกมาบังรูปไว้แต่หมอกนั้นจะเป็นเฉดสีต่างๆเหมือน
เห็นไหมครับ เมื่อเลือกภาพหรือว่าเลือกสีแล้วก็ส่วนที่เปลี่ยนแปลงนะครับ ก็สามารถที่จะดูได้จากพื้นที่ภาพของเรา หรือถ้าต้องการที่จะใช้รูปแบบของฟิลเตอร์สำเร็จรูปก็ทำได้เหมือนกัน นะครับ ภาพที่ได้ก็จะออกมาตามลักษณะของฟิลเตอร์นั่นแหละครับ
ภาพขาวดำเป็นภาพสีอยากเรียนอันไหน ขาวดำเป็นภาพสีได้จัดให้จัดให้ <laughs> ใครเคยเรียน Photoshop มาแล้วบ้าง ยกมือยกมือ Photoshop คุณครูกระปุกสอนหรือเปล่าใครเข้าใจคำว่ายอกไหม ค่อยๆเคลื่อนตรงข้างบนมันจะเป็น
หน้าแดง
ใช่ตัวนี้จะเป็นสีแดง red R E D red สีแดงใช่ไหมรู้ทุกคน cyan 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 สีอะไรเนาะ สีฟ้าฟ้า ครามใช่ไหม เราอยากให้หน้าสีอะไร ปกติคนเราหน้าสีอะไรเอ่ย
สีไข่
สีไข่เพราะแม่สี
ใครไม่ทันไหมคะ
ได้ไหมได้ไหม ทัน
ใครไม่ทันยกมือขึ้นนะคะ ใครมีปัญหาก็ยกมือเดี๋ยวพี่ไปดู
ใครมีปัญหาเอ่ย
โอเคพอเราเลือกฟิลเตอร์ได้แล้วเราก็คลิกโอเค ออกมากันหรือยัง โอเคนะ พอเราออกมาในพื้นที่ที่เราจะทำงานตรงนี้เนี่ย เราก็ไปที่ Image Adjustment นะคะ ไปที่
Adjustment คือ ตัวที่สอง
แล้วก็ไปที่ Shadow Highlight
Shadow Highlight
Shadow Highlight
แสงและเงาเงาและแสง
แสงและเงา คลิกเข้าไปก็จะมีเมนูบาร์แถบเมนูขึ้นมา สังเกตว่า โปรแกรมจะทำให้เราอัตโนมัติ เห็นไหมมันจะสว่างขึ้น
ชีวิตประจำวันได้ยังไง ได้ยังไงนะตอบให้ชื่นใจหน่อยเร็วเดี๋ยวกลับขอนแก่นแล้วเสียใจ เดี๋ยว ใช่เห็นไหมเราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ประกอบอาชีพได้เราสามารถประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้เห็นไหมร้านถ่ายรูปที่เขาทำกัน
การทำภาพนี้ยังไงคะ เราไปค้นหารูปภาพมาจากที่ไหน จากอินเทอร์เน็ตใช้เว็บอะไร เว็บไซต์ชื่อ Google Google ใช่ไหมคะ แล้วเราก็เลือกรูปภาพมาหนึ่งรูปภาพ รูปภาพนั้นเป็นขาวดำหรือว่าภาพสี เป็นขาวดำ แล้วเราก็ยังไงต่อ เป็นยังไงบ้างเป็นอย่างนี้ไหม โอเค ได้ใช้ฟิลเตอร์ไหมคะ อันนี้ไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์ ใช้แต่ color balance เปลี่ยนสี โอเค ตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ
Here I am waiting, I'll have to leave soon. Why am I holding on? We knew this day would come, we knew it all along. How did it come so fast? This is our last night, but it's late, and I'm trying not to sleep, 'cause I know.